นะ พูดจาเพ้อเจ้อ เลอะเทอะนะ ก้าวร้าวหยาบคาย แล้วก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อย่างเนี้ย เราจะปล่อยให้เบียร์ทำอยู่อย่างนี้ได้อย่างไร ใช่ไหม แล้วมันออกสื่อโซเชียลไปทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะ เด็กๆก็เด็กเยาวชนวัยรุ่นนี่ก็อาจจะเข้าใจผิดว่านี่สิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราไม่ออกมาช่วยกันคนเล็กละน้อย
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC ทั้งฝั่งลาวและก็ฝั่งไทยนำเด้อครับผมนะครับ ล่าสุดนะครับ ทุกคนครับ พระอาจารย์สันติออกมาพูดแล้วนะครับว่า พระอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนี่ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วครับทุกคนครับ พี่น้องชาวพุทธทุกคนต้องออกมาช่วยกันนะครับ ต่อต้านอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ ล่าสุดนะครับ อาจารย์สันติออกมาพูดบอกว่า อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนี่ปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เขาพูดเพ้อเจ้อ พูดไปใหญ่นะครับ พูดหมิ่นประมาทนะครับ ศาสนาพุทธนะครับ พูดมึงมึงกูกูนะครับ บอกว่าเราต้องช่วยกันปล่อยไว้ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าใครคิดว่าตัวเองนับถือศาสนาพุทธอยู่นะครับ เราต้องช่วยกันออกมาต่อต้านนะครับ ต้องออกมาช่วยกันโพสต์คลิป หรือว่าออกมาช่วยกันออกมาพูด บอกว่าอาจารย์เบียร์นี้นะครับ เป็นคนที่พูดไปเรื่อยเปื่อย หรือว่าพูดเพ้อเจ้อนั่นเองนะครับ ตามคำพูดของพระอาจารย์สันติพูดนะครับ ตอนนี้เขาเดือดมากๆครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนไปดูคลิปนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พระอาจารย์สันติเดือดมากๆครับ เดี๋ยวผมให้ไปดูคลิปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ
นะ ขอความสุขความเจริญในพระสัทธรรมคำสอน ความเป็นผู้มีสติมีปัญญา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ จงบังเกิดมีแก่ญาติโยม ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวง และเพื่อนสหธรรมิกครูบาอาจารย์นะ พระเถระเถระที่มีอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลก ทุกท่านทุกคน ณ บัดนี้เทอญนะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องของวางเฉย การปล่อยวางวางเฉยนะ คืออุเบกขานั่นเอง มีญาติโยมแล้วก็เพื่อนสหธรรมิกครูบาอาจารย์บางท่านเป็นห่วง <laughs> เห็นแล้วจะดัง แล้วจะดัง แล้วจะมันจะไม่รุนแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ท่านก็เป็นห่วงนะ ก็ขอโมทนาด้วยในความหวังดี แต่คำว่าวางเฉย การปล่อยวางนั้นเรียกอุเบกขานะ พุทธเจ้าก็ให้ทำอยู่นะ แต่หมายความว่าต้องดำเนินการในสิ่งนั้นก่อน ต้องดำเนินการในสิ่งนั้นก่อน คือเราต้องทำในสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ย ให้เกิดสิ่งดีในที่ตรงนั้น ในชีวิต ในสังคม ในพุทธศาสนาก่อน คือต้องทำก่อนนะ จะอยู่แล้วจะไปวางเฉยอุเบกขาเลยนี่ ปล่อยวางเลยเนี่ยไม่ได้ ไม่ใช่หลักการของพุทธศาสนานะ เราเห็นคนทำไม่ดีนะ ว่าร้ายใส่ร้ายนะ หมิ่นประมาทเหยียบย่ำพระพุทธศาสนาคณะสงฆ์ สิ่งธรรมอันดีงามของประเทศไทยเนี่ย แล้วเราอยู่เฉยๆ เราปล่อยวางอยู่เนี่ย เรียกอุเบกขาเนี่ยไม่ใช่หลักการ คำว่าอุเบกขาคือต้องทำก่อนดำเนินการแล้ว เมื่อดำเนินการแล้วไม่สำเร็จเนี่ยจึงให้อุเบกขาเขาเรียกว่าปล่อยวางหรือว่าวางเฉยไปนั่นเอง แต่นั่นเรายังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยจะมาปล่อยวางเลยนะวางเฉยเลยเนี่ยให้อุเบกขาเลยเนี่ยไม่ใช่หลักการของพรหมวิหารสี่ นะพรหมวิหารสี่ที่ต้องดำเนินการก่อน นะอย่างเช่นตอนนี้เบียร์นะเบียร์คนตื่นธรรม เป็นการเหยียบย่ำหมิ่นประมาทนะพูดจาเพ้อเจ้อเลอะเทอะนะก้าวร้าวหยาบคายแล้วก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเนี้ย เราจะปล่อยให้เบียร์ทำอยู่อย่างนี้ได้อย่างไรใช่ไหมแล้วมันออกสื่อโซเชียลไปทั่วประเทศไทยทั่วโลกนะเด็กๆก็เด็กเยาวชนวัยรุ่นนี่ก็อาจจะเข้าใจผิดว่านี่สิ่งที่ถูกต้อง ถ้าเราไม่ออกมาช่วยกันคนเล็กละน้อยนะมาทำคลิปหรือทำอะไรก็ได้ มายับยั้งหรือว่าปรามบ้างหรือมาดึงสติคนอื่นบ้างเพราะสิ่งที่เบียร์ทำอยู่เนี่ยมันไม่ถูกต้อง นะมันบิดเบือนคำสั่งสอนนะของพุทธเจ้าของพุทธศาสนา แล้วมันก็ใช้คำพูดที่เพ้อเจ้อหยาบคาย แล้วก็ก้าวร้าวรุนแรงผิดศีลอยู่ตลอดนะอย่างเนี้ยคำว่ากูกูมึงมึงไงหาตอนกระทั่งเมื่อวานนี้วันก่อนมั้งนะก็ใช้คำว่ารุนแรงมาก ก็ใช้คำว่าการสร้างพระพุทธรูปสี่ศอกเนี่ยเลวทรามต่ำช้าส้นตีนอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ทำนำการเลยเนี่ยแสดงว่าคนไทยยอมรับ ในสิ่งที่เบียร์กระทำสิ่งที่เบียร์พูดถูกต้องตามหลักพุทธศาสนาทั้งหมดนะก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะเราไม่ออกมาพูดมาคุยนี่เราไม่ออกมาโต้แย้งว่ามันไม่ใช่มันไม่จริง อย่างที่เบียร์พูดเนี่ยไม่ใช่มันไม่ถูกต้อง แล้วก็เบียร์ก็หยาบคายก้าวร้าวด้วยแล้วพูดเพ้อเจ้อเลอะเทอะความจริงมีนิดเดียวเอง เนี่ยเรียกว่าถ้าเราไม่ออกมาทำคลิปมาปรามไปบ้างมาโต้แย้งไว้บ้างเนี่ยให้มาดึงสติคนอื่นบ้างเนี่ย ก็ถ้าเรายอมรับในสิ่งที่เบียร์กระทำในสิ่งที่เบียร์ก้าวร้าวหยาบคายรุนแรงเพ้อเจ้อ บิดเบือนคำสอนพุทธเจ้า แต่เราต้องยอมรับ เหมือนพุทธกาลเนี่ยมีพวกเดรัจฉีจะมา สร้างที่ปฏิบัติธรรมข้างวัดพระเชตวัน นะไปดูนะพระสูตรนี้นะ พวกเดรัจฉีจะมาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม ข้างวัดพระเชตวัน พระเจ้าถามอานนท์ว่านั่นเสียงอะไร เอตโลไปหมดเลยคือทึกคึกโคม พระอานนท์ก็บอกว่าพวกเดรัจฉีเนี่ยจะมาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมข้างๆวัดพระเชตวัน โอ้พระเจ้าบอกว่าพวกเดรัจฉีเนี่ยเป็นพวกทุศีล นะเป็นคนเลวทราม <coughs> ปฏิบัติหยาบคายนะแล้วก็ชอบพวกทึกคึกโคมเสียงดังเป็นพวกทุศีล ปากกล้านะ ให้มาปลูก สถานที่ปฏิบัติธรรมข้างๆวัดพระเชตวันได้อย่างไรใครอนุญาต พระนนท์ก็บอกว่าพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยอนุญาตมา พระเจ้าบอกว่างั้นพรุ่งนี้เธอจงไป พระพาพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะไปนะ ไปเฝ้าพระเจ้าปเสนทิโกศลให้ยกเลิก การสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้นะพระเจ้าให้ไปนะ พอพระอานนท์พระสารีบุตรพระวรณะไป พระเจ้าปเสนทิโกศลก็หลบมาไม่เข้าออกมาเจอนะตรงนี้ ก็กลับมาไปยืนเฝ้านานมากไม่ยอมออกมานะก็กลับมาวัดพระเชตวันวันรุ่งขึ้นพระเจ้าไปเอง นะไปบอกพระเจ้าเสนว่าให้ยกเลิกนะ <coughs> ไอการสร้างที่ปฏิบัติธรรมข้างๆวัดพระเชตวันเนี่ย เพราะว่าพวกเดรัจฉีเนี่ยปากกล้าทุศีลเขาทึกคึกโคมมีเสียงดังเป็นผู้ปฏิบัติเลวทรามนะ ให้ไปอยู่ที่อื่นนะไม่ให้มาอยู่ข้างๆวัดพระเชตวันจะไปการรบกวนพระภิกษุสงฆ์ที่อยู่มากมาย นะในการปฏิบัติธรรมอันชอบความสงบเรียบร้อย <coughs> มีปิยวาจาพูดกันมีแทบกระซิบเลยนะแล้วเป็นผู้ที่มีศีลมีธรรมอยู่ในวัดเดี๋ยวจะรบกวน พระเจ้าปฏิบัตินี่ไม่กล้าพระเจ้าเสด็จไปเองนี่ไม่กล้าแน่เลย วันนั้นก็ยกเลิกซะก็ยกเลิกไปในสุดเราจะเห็นในพระสูตรนี้เลยว่าพุทธเจ้าเองก็ป้องกันนะไม่ให้มีสิ่งมารบกวนนะกับพระที่ปฏิบัติชอบในพุทธศาสนาเพราะเดี๋ยวพระจะปฏิบัติกันยังไงโดยพวกนี้เข้ามาปากกล้าทุศีลปฏิบัติเลวทรามหยาบคายอย่างเงี้ยชอบเสียงอึกทึกคึกโคมนะเพราะนั้นก็ให้ยกเลิกเสียสุดท้ายก็ไปที่จะเห็นพระสูตรนี้ว่าพระเจ้าเขาไม่ให้มีสิ่งนั้นเกิดขึ้น เพราะถ้าเมื่อเกิดขึ้นแล้วคนที่ปฏิบัติชอบจะอยู่กันอย่างไร อย่างเช่นตอนนี้เบียร์นะเบียร์คนตื่นธรรม ก็หมิ่นประมาทนะหมิ่นประมาทพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ เอาหลักการของพุทธศาสนามาบิดเบือนทำผลประโยชน์นะทำคอนเทนต์ทำเรตติ้งไปวันๆแล้วก็สักวันก็หยาบคายขึ้นเพ้อเจ้อขึ้นอย่างเงี้ยรุนแรงขึ้น นะบิดเบือนคำสอนถ้าเรายังปล่อยให้เบียร์ทำอยู่อย่างนี้แสดงว่าเรายอมรับในความรุนแรงคำพูดหรือการกระทำของเบียร์ นะถูกไหมแต่เรายอมรับในสิ่งที่เขาทำอยู่มันก็ทำถูกแล้ว อย่างนี้ประเทศไทยก็ต้องยอมรับในความรุนแรงกันติชอบความรุนแรงแม้แต่คำพูดก็ชอบแล้วแล้วการกระทำก็จะไปใหญ่เลยใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้ต้องฝากก่อนผู้ที่มีเจตนาหวังดีต่ออาจารย์เองหรือว่าเพื่อนธรรมิกครูบาอาจารย์ที่ท่านหวังดีนะครับก็ขอโมทนาในสิ่งที่หวังดีแต่คำว่าวางเฉยหรือว่าปล่อยวางนั้นเรียกว่าอุเบกขานั่นนะ ต้องอยู่ในหลักการของพรหมวิหารสี่คือต้องกระทำก่อน ต้องดำเนินการก่อนเมื่อมันสำเร็จแล้วจึงวางเฉยแล้วปล่อยวางเพราะสุดกำลังสุดปัญญาของเรานั่นเองนะเพราะนั้นคำว่าอุเบกขานั้นไม่ใช่ว่าอยู่เฉยนะต้องทำก่อนถ้าอยู่เฉยแล้วก็เท่ากับเราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยก็ไม่ใช่ไม่อยู่ในเงื่อนไขของพรหมวิหารสี่นั้นพระเจ้าให้ระวังเฉยต่อเมื่อเราทำแล้วไม่สำเร็จหรือจนปัญญาแล้วสุดความสามารถแล้วได้กระทำแล้วอย่างนี้นะจึงเรียกว่าวางเฉยปล่อยวางและก็อุเบกขาในที่สุดจึงฝากไว้ทุกคนต้องช่วยกันที่ดำเนินการเรื่องนี้ให้ยุติลงให้เร็วที่สุดเลยอย่าปล่อยให้เบียร์คนตื่นธรรมนั้นต้องดำเนินการอยู่อย่างนี้ด้วยความรุนแรงตามคำที่แกกระทำอยู่ทุกวันไม่ว่า เรื่องการคำพูดที่ก้าวร้าวเพ้อเจ้อนะรุนแรงหยาบคายนะจนทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย เราต้องบอกว่ามันไม่ใช่ ประเทศไทยไม่ต้องการคนประเภทนี้มาเผยแผ่ธรรมนะ ไม่ใช่หลักการพุทธศาสนาแน่นอนนะ ก็ฝากไว้ทุกท่านจงช่วยกันยับยั้งเรื่องนี้นะ ให้จบลงที่สุด ก่อนที่เด็กวัยรุ่นเยาวชนทั้งหลาย หรือคนทั่วๆไปที่ไม่รู้เนี่ยก็จะเข้าใจผิด นั้นก็ฝากมาในคลิปนี้เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ มีสติมีปัญญา ช่วยกันเรื่องนี้จงสำเร็จโดยเร็ววันด้วยเทอญ